เอาละครับเรามาปิดท้ายรายการกับฉากนี้นะครับ ศีรษะครับหรือว่าหัวนั่นเองใส่ปากจระเข้โชว์ให้ชมกันนะครับ กล้องพร้อมครับวิดีโอเตรียมนะครับอย่าปิดตาครับผม มาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดแต่งกันสักครู่ท่านผู้ชมครับ สุ่มสี่สุ่มห้าเอาหัวเข้าไปมุดไม่ได้ครับมันงับครับผม เตรียมตัวครับอย่าปิดตา เอาละครับให้ดีนะหมอ หกสิบหกซี่ครบทุกซี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูหัวครับ กล้องเตรียมครับคุณพี่อย่าปิดตาครับ เอ้ยโอ้โห เคาะล่างเคาะบนครับผมวนครับ ทิ้งไม้ ดู ใส่เข้าไปเอ้ย โอ้โห ยกมือขึ้นมาบายบายโอ้ย หูยังอยู่ป่ะนะ โอ้โหปรบมือดังๆให้กับหมอหน่อยสิครับผมอ่ะสุดท้ายนี้หมอมีอะไรกล่าวครับ
โอเคฟิลิชออีไปเยเจสุราขอบคุณครับ จบระบบบ๊ายบาย
ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมท่านใดที่